สวัสดีครับ อยู่กับป่าน วันนี้จะมาแนะนำมีดแกะไม้ที่หาซื้อได้ในไทยนะครับ ยี่ห้อ Mora Knife เป็นของประเทศสวีเดนนะครับ ประเทศสวีเดนเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องของเหล็ก เรื่องของขวาน เรื่องของมีดอะไรอยู่แล้วนะ ประเทศทางนอร์ดิก มันมีอยู่หลายรุ่นนะ แต่รุ่นที่ป่านมีแล้วก็จะมาแนะนำผ่านการใช้งานจริงๆนะครับ มา 1 ปี แล้วก็เป็นอันที่ใช้ประจำเลย ป่านมี 2 อันครับ มีอันที่หน้าตาโค้งๆ กับคมตรง ความยาวก็ประมาณนี้ นิ้วโป้งนะ เท่ากัน ข้อดีนะครับ คือมันจับถนัดมากๆสำหรับ การเหลา การแกะสลักจริงๆเหมาะมากเลยนะ แล้วก็น้ำหนักดีนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลย เขาทำการเข้ามีดแบบ ป่านใช้มา ป่านเรียกว่าใช้เกือบทุกวันเลยนะ ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แข็งแรงมากๆ แล้วตัวใบมีดเนี่ยสังเกตว่ามันหนามากๆ ถ้าจะเทียบกับแบรนด์อื่นนะ หนามาก หนามาก เหล็กดีมากด้วย ข้อดีอย่างที่2นะครับ คือคุณภาพของเหล็ก คุณภาพของเหล็กอ่ะ คุณสมบัติที่ดีคือมันต้องแข็งใช่ไหม เพราะฉะนั้นการทำไมละแข็งแล้วมันดียังไง แน่นอนมันทน กับ2คือเมื่อมันคมแล้วครับ คมมันจะล้มยาก เอาใช้ไปหนักๆอ่ะ คมมันก็ยังคมอยู่ได้นะครับ มันแข็งแรง แล้วการที่มัน เหล็กมันคุณภาพแบบนี้ มันเลยทำให้รับขึ้นคมง่าย นะครับ แตกต่างกันยังไง และถ้าจะซื้อควรซื้ออันไหนก่อน ซึ่งป่านซื้ออันนี้มาก่อนนะ แต่ถ้าจะให้แนะนำป่านแนะนำอันตรงนะ มันใช้งานค่อนข้างง่ายสำหรับมือใหม่ แล้วก็ ต้องดูที่ลักษณะงานด้วย แต่ข้อเสียของความตรง คือถ้าเราจะ สมมติตัดตรงลูกตาอย่างนี้นะ แล้ว ด้วยความตรงอ่ะ มันจะไปโดนตรงเปลือกตาอย่างเงี้ย มันก็จะหลบยากหน่อย แต่ถ้าเป็นมีดโค้งเนี่ย มันก็เวลายกนิดนึงมันก็จะหลบได้แล้ว แล้วมันบางทีเวลา มันก็จะดันง่ายกว่า อย่างถ้าเป็นมีดตรงเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะทำหน้าที่ของการดันไม่ได้ นึกออกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าอะไรมันใช้ได้หลากหลายก็ป่านว่ามีดโค้งใช้ได้หลากหลายกว่า แต่ว่าต้องหัดนิดนึง แต่ถ้าใช้ทำนานแล้วมันจะ เก็บรายละเอียดได้ดีกว่านะ ในความเห็นป่าน แต่ทุกวันนี้ป่านใช้อันเดียวนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนี่เก็บ เนื่องจากว่าป่านมีมีดโค้งของ ยี่ห้ออื่นแล้วนะครับ มาเรามาใช้งานกันดูดีกว่า ก็มันใช้ได้ทั้งหลากหลายท่าทางนะ แล้วความมีดโค้งอีกอย่างหนึ่งคือมันจะงัดได้ดีกว่า ในกรณีที่เราอยากให้พื้นผิวมันเป็นแบบร่องลึกเข้าไปเงี้ย มันจะทำหน้าที่ curve ได้สะดวกกว่าแบบตรงแบบนี้ เห็นไหม มันจะติดมากกว่า ถึงแม้เราจะใช้ปลายมันก็ตาม มันจะโค้งยากกว่า สำหรับข้อเสียเลยนะ ที่เป็นจุดใหญ่ๆ ที่ป่านรู้สึกได้คือความหนาของมันครับ พอมันหนามากๆเนี่ย มันจะเก็บรายละเอียดบางอย่างได้ไม่ดี เช่น เวลามันแทรกเข้าไปในเนื้อไม้ อย่างลูกตาเงี้ย ถ้ามันแทรกเข้าไปอ่ะ มันมีโอกาสที่จะ ดันไม้ที่มันขนาบมันอยู่ออกเยอะเกิน ซึ่งจะทำให้รายละเอียดเสียนะครับ เช่น ตรงร่องนิ้วมืออย่างเงี้ย ถ้าป่านใช้มีดอันเนี้ย มันอาจจะไปดันส่วนอื่นทำให้นิ้วมันขาดออกจากกันได้นะครับ ป่านเปรียบเทียบนะ แบบมีดบางๆเหมือนพวกคัตเตอร์อย่างเงี้ย เห็นไหม เวลามันเข้าอ่ะ มันจะไม่ดัน เนื้อไม้ออกมากนะครับ เพราะฉะนั้นอันนั้นน่ะก็คือเป็นข้อเสียใหญ่สำหรับป่านนะ แต่สำหรับที่คนเอาไปเหลาช้อน เหลาที่มันเป็นแค่เป็นทรงๆเนี่ยป่านว่าเหมาะมากๆ คือมันเป็นอันที่ป่านเอาไว้ใช้เปิดทางสำหรับการขึ้นทรงและขึ้นฟอร์ม ว่าด้วยความที่มันทนมาก ป่านเลยใช้มันแบบไม่ต้องระวังมากเลย อย่างเงี้ย เพราะ ถ้าป่านเอามีดที่มันแบบว่าตั้งใจจะเอาไว้เก็บรายละเอียด ซึ่งมันบางมากใช่ไหม แล้วถ้าป่านเอามาขึ้นฟอร์มซึ่งจะเป็นจุดที่ต้องใช้แรงเยอะ เอาไม้ออกเยอะ แล้วก็ต้องทนไม้ทนมือกับมันไอเนี่ยมันจะสึกเร็ว <laughs> แล้วมันต้องไปเสียเวลารับ กลับกันพอมันด้วยความหนาของเหล็ก มันเลยรับแรงกระแทกได้ดีใช่ไหม มันแทบจะไม่ต้องเอาไปรับใหม่เลย สบายกว่า ป่านว่ามันเหมือนเอามีดอิโต้อะ หั่นหมูอะอันนี้เป็นหมูนะ อันนี้คือเอามีดอิโต้หั่นหมูอะแต่อันนี้คือ มีดปอกผลไม้อะเอามาหั่นหมูอะมันก็สู้แรงหมูไม่ไหวนะครับ แล้วข้อเสียอีกอย่างของมันอะป่านว่า มันเจอไม้เนื้ออ่อนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าไม้เนื้อแข็งเนี่ยโอ้สู้ได้สบายเลยนะ เอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วป่านก็จะชี้แหล่งพิกัดแล้วกันนะครับ ก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะ คือซื้อที่ร้านป่านซื้อทั้งสองอันนี้ที่เมืองไทยนะครับ ชื่อร้าน thailandoutdoor นะ มีอยู่หลายสาขา ป่านซื้อที่เหม่งจ๋าย นะครับ สี่แยกเหม่งจ๋าย ชื่อร้าน thailandoutdoor ไม่ได้อะไรส่วนแบ่งอะไรนะ ก็ราคาไปดูเอาละกัน ปัจจุบันไม่รู้ปรับเพิ่มลดยังไงแล้วนะครับ ใดๆก็ดีนะครับ มันเป็นของมีคมนะ เวลาใช้ก็ต้องระมัดระวังด้วย ขนาดป่านเองเนี่ยแกะมาตั้งนานแล้วยังต้องใส่ถุงมืออยู่เลยนะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็ใช้มันอย่างระมัดระวัง ศึกษาให้ดีก่อนนะ หรือใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ